สวัสดีคุณดูทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซิดนะครับ กับ Minecraft หนึ่งร้อย วันที่ตัดมาจาก stream นะครับ โอเค จะเป็นยังไงก็ลองไปดูได้เลยนะครับ โดยวันที่หนึ่งนะครับ ผมก็ได้หาทำเลที่จะสร้างบ้านนะครับ อ๋อ แล้วก็จำนวนวันมันเป็นการกะเอานะครับ เพราะว่าอันนี้ผมตัดมาจาก live stream นะครับ ซึ่งถ้าใครอยากดูเต็มๆก็สามารถหาดูได้ที่ live stream เลยนะครับ จากนั้นผมก็สร้างบ้านนะครับ แล้วก็ทำฟาร์มขุดเหมือง แล้วก็ล่อวัวมานะครับ ซึ่ง
อ่ะเอาเลย
<laughs> เอาให้มันกว้างๆหน่อยก็ได้ <laughs> เฮ้ยมือสมัครเล่น
อะไรวะ
เฮ้ยกว้าง จากนั้นผมก็ทำสวน แล้วก็ไปปลูกต้นไม้ไว้ข้างบนสำหรับตัด แล้วก็ได้ขุดห้องสำหรับทำที่เก็บของ ห้องเก็บของก็มีสภาพหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ได้ออกไปเดินเล่นแล้วก็เจอซอมบี้เด็กตบตาย จากนั้นผมก็นอนเพราะหวังว่าพอตอนเช้าแล้วซอมบี้มันจะตาย แต่ซอมบี้มันก็ยังไม่ตาย แล้วก็ใช้ดาบที่หล่นไปตีพวกผมจนตายอีกรอบหนึ่ง
เนี่ยโซนของพี่ไอ้ตรงริมนี้
เอ้ยมาช่วยผมจัดการซอมบี้หน่อย
โซนพี่
ตายแล้ว
<laughs> คนอ่อนต้องดูแลตัวเอง
โอ้ย สวัสดีกันดูทุกคนด้วยนะครับ จัดการในซอมบี้ทีมันยืนเฝ้าของผมอ่ะ
ตายเหมือนกัน
อ้าว ไอ้ไม่มีประสิทธิภาพ จากนั้นผมก็ได้ทำการสำรวจรอบบ้าน แล้วก็ได้ไปเจอกับประตูนรกเก่าซึ่งใช้งานไม่ได้นะครับ ผมก็เลยกลับมาขยายสวนนะครับ แล้วก็ได้ทำการย้ายสวนจากหน้าบ้านมาไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าพออยู่หน้าบ้านแล้วมันไม่สวยนะครับ แล้วก็ขยายฟาร์มสัตว์ควบคู่กันไป จากนั้นพวกผมก็ได้เดินทางสำรวจหาหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ได้เจอกับไฟป่า ซึ่งผมโคตรไม่ชอบไฟป่าเลย ไม่ใช่เพราะว่ามันร้อนนะ แต่เพราะว่าแม่งแหลก <laughs> ไฟป่า ไฟทำไมไฟป่าไม่เผาเห็ดวะ เผา เอ้ย ระวังลาวานะ จากนั้นผมก็เจอหมู่บ้าน ซึ่งไม่ได้ห่างไกลจากบ้านเรามากเท่าไหร่ สิ่งแรกที่พวกเราทำเมื่อถึงหมู่บ้านเลยก็คือการปล้นสะดมนะครับ เรียกได้ว่าปล้นทุกอย่างเลยจริงๆ จากนั้นผมก็ได้พยายามสร้างทางรถไฟไปถึงหมู่บ้านนะครับ และได้พยายามสร้างฟาร์มเหล็ก ซึ่งฟาร์มเหล็กมันก็ นี่ไงแม่งทั้งครอบครัวเลย จากนั้นผมก็ได้มาต่อประตูนรก และเนื่องจากลาวาไม่พอผมก็เลยมาสร้างฟาร์มลาวาเล็กๆ พอประตูสร้างเสร็จผมก็ลองไปเที่ยว จากนั้นผมก็ได้พยายามสร้างฟาร์มไก่ ซึ่งฟาร์มไก่มันกากมาก แล้วมันก็ใช้ไม่ได้ด้วย จากนั้นผมก็ได้ขยายชั้นเก็บของโดยการสร้างไปทางใต้ดิน จากนั้นผมก็สร้างห้องสำหรับ Enchant แล้วก็ได้เดินทางสำรวจโลกอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งการสำรวจครั้งนี้ทำให้ผมได้พบกับหมู่บ้านทรายที่กำลังถูกปล้นอยู่ ซึ่งท้ายสุดแล้วพวกผมก็ได้ถูกฆ่าตาย เฮ้ย ด้วยความว่างผมก็เลยได้มาสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งที่หมู่บ้านแรก และด้วยความไม่มีอะไรทำเหมือนเดิมพวกผมก็เลยสร้างโกเลม คุณผู้ชมดูซะวินาทีประวัติศาสตร์นี้อปอยากอยากเป็นคนใส่เองไหมฮะ
เออพี่อยากใส่วะพี่เป็นประธานเปิดเอง
อ่า โอเคมาเอาไปเอาไปเอาไปนี่ อยู่ด้านหลังด้านหลัง มาวาระถึงวาระพิธีแล้วเตรียมตัว จัดการเลยประธาน ประธานทำอะไร <laughs> ใส่บนนี้ใส่บนนี้ครับประธาน ใส่บนข้างบนครับประธาน เอ้ยโกเลมบอก
เฮ้ย
โอ้ I'll be back เออ จากนั้นก็ขยายฟาร์มทำวนไปเรื่อยๆ จากนั้นพวกผมก็ได้พัฒนารถไฟเป็นรถไฟฟ้า โอ้ยดูทางรถไฟฟ้าเก่าๆข้างล่างเดี๋ยวปะโอ้ยยังกับรถไฟเหมือง
โอ้ชนบทว่ะ
เออช่วย
รถไฟระดับตำบลนั่นนั่นนะ
จากนั้นพวกผมก็ได้ต่อรถไฟไปหมู่บ้านทะเลทราย หลังจากต่อเสร็จผมก็ได้กลับไปที่บ้าน แต่แล้วบ้านผมก็ได้เกิดอุบัติเหตุบางอย่าง
คนจะไม่ดังแล้ว
อืม
เกี่ยวปะวะ
ก็ ก็เราจะได้ยินเท่ากับคนดูไง
เกี่ยวดิ
เออ
เออใช่ใช่
แล้วก็สามารถปรับได้ว่า เอ้ย ดังไป ขอลดหน่อยแล้วกันนะ เออ มันจะ เอา เอาบอบ้านไหม้เหรอบอ เอาบอ
เฮ้ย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 ดับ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 เอาน้ำดับน้ำดับ
เอาบอ เฮ้ย เออ
<laughs> โอ้โหนี่ไง
เอา เอาบอค้างไว้นานเหรอ
กรรมตามสนอง อ่ะแล้วมันต้องห้ามค้างเหรอ
ใช่ เอาปอจุดแล้วปอก็กดดับเลย
เอาไม่บอกอ่ะ
เอา โอ้โห ปอก็เคยจุดไฟแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ไม่พี่เคยจุดแต่พี่จุดแล้วพี่ก็ทิ้งไงพี่ไม่เคยดับ
ไอ้กระจอก ไอ้กระจอก ไอ้มือสมัครเล่น ไอ้จะทำให้บ้านพังทั้งหมดนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยปันเอาปันเอารั้วมาเอารั้วมาเอารั้วมาเร็วพี่จัดการมันอยู่ไป เอารั้วมา พี่จัดการมันไม่ให้มันออก
วัว วัวมันไม่ไหม้ต่อหรอก ไอ้ไฟที่เอาปอจุดค้างไว้อะ
ไม่ใช่ไม่ไม่มันจะออกมันจะเดินออกเนี่ย
หาบล็อกอะไรก็ได้มากดเร็ว โอเค โอเค ไฟอย่างน้อยไฟก็ไม่ไหม้ฝั่งนี้แล้ว โอ้โห มือสมัครเล่น
ออก
และในระหว่างทางที่กำลังต่อทางรถไฟไปหมู่บ้านทะเลทราย พวกผมก็ได้เจอกับหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งในครั้งนี้พวกผมได้เกิดการเรียนรู้และได้ทำการปั๊ม เอ็น พี ซี ก่อน ก็ถ้าเราทำแบบ
เฮ้ยมันรักกันมันรักกัน
เฮ้ย ไหนดูดิ ดู love scene ครับ ติด ติดเหลือง โอ้โห โผล่มาแล้ว โอ้ย เด็ก เด็กโผล่มาเดินได้เลยอะวะ <laughs> ดูจาก love scene ของ เอ็น พี ซี และในตอนที่ผมกำลังเรียนออนไลน์อย่างหนักหน่วงและเลื่อนดู YouTube ไปพร้อมๆกัน ผมก็ได้พบกับคลิปการปั๊มรางรถไฟ จากนั้นผมก็ได้ไปเก็บวัสดุต่างๆมาเพื่อสร้างมัน <laughs> ฟอยเวอร์
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสุดยอด
เออ ความ ความเจริญ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ความเจริญ
เพิ่งเคยเห็นตื่นเต้นว่ะ
จากนั้นพวกผมก็ได้มาแก้แค้นกลุ่มโจร อ๋อ มันคือ bandit ถูกแล้ว ผมเห็นมันไม่ตีผม ผมก็นึกว่ามันเป็นคนดี นี่ก็เป็นคลิป หนึ่งร้อย วันของผมนะครับ ซึ่งก็อาจจะขาดเกินไปบ้าง หรือว่าอาจจะไม่เจริญไปบ้าง อาจจะระยะเวลาสั้นไปบ้าง ยังไงก็ตามนะครับ เพราะว่านี่เป็นคลิปที่ตัดจาก stream นะครับ เพราะงั้นมันจะไม่ใช่วันที่แน่นอนนะครับ เป็นการคาดการณ์เอาเฉยๆ ซึ่งถ้าชอบหรืออยากดูต่อเนี่ย ก็สามารถดูได้ที่ live stream ในช่องผมเลยนะครับ เพราะว่าผมก็เล่นมาอยู่เรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้คลิป หนึ่งร้อย วันก็จบไปแล้วนะครับ แต่ว่าเวลามันดันไม่ถึง สิบ นาทีนี่สิ มันอยู่ที่ แปด นาที ห้าสิบ นะครับ เพราะงั้นผมก็จะหาอะไรพูดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะถึง สิบ นาทีแล้วกันนะครับ โอเค สำหรับใครที่อยากดูนะครับ ก็พูดไปแล้วนะครับ ว่าหาดูได้ที่ช่องผมนะครับ คือช่องซิดนะครับ คนดูก็อาจจะพิมพ์ตกไปบ้าง แต่ว่าช่องผมก็พิมพ์ด้วย O เล็ก Z ใหญ่ L เล็ก D ใหญ่ แล้วก็ O เล็กอีกทีนึงนะครับ ซึ่งก็อาจจะแบบ <sighs> วุ่นวายนะครับ ทำไมต้องพิมพ์ตัวใหญ่ตัวเล็กก็คือ มันแตกต่างนะครับ มันไม่เหมือนใครดี มันก็คงไม่ซ้ำใครหรอกมั้ง ไอ้พิมพ์แบบมั่วๆแบบเนี้ย อ่า ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อืม นะ พูดอีกสักพักหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวก็สิบนาทีแล้ว ตอนนี้เก้านาทีแล้ว อีกแป๊บหนึ่งอ่ะ อีกแป๊บหนึ่ง รออีกแป๊บหนึ่งครับ รอดูให้จบก่อนนะครับ อย่าเพิ่งออกไป เดี๋ยวสิบนาทีปุ๊บนี่ผมตัดจบทันทีเลย แม่รอดูกันถึงสิบนาทีก่อนนะครับ ห้าสิบห้าแล้วครับ เก้านาที ห้าสิบห้า ไม่ใช่ ตอนนี้ ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า โอ้โห สิบนาทีแล้ว สิบนาทีสามวิก็แล้ว โอ้โห เอาไปเลยสาม ขอเสริมอีกหน่อยนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าผมจะใส่จำนวนวันในคลิปนี้นะครับ แต่ผมก็คิดว่า เอ้ย ไม่ใส่ดีกว่า เพราะว่ามันเป็นการกะเอานะครับ ซึ่งผมกะด้วยตาแล้วมันถึง หนึ่งร้อย วันนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปแล้ว